ช่างว่าไงครับค่าของนี่เท่าไหร่เนี่ย ล้านหนึ่งครับล้านเลยเหรอพี่ โอ้โหเดี๋ยว แพงไปเปล่าก็ค่าของมันมาจากต่างประเทศอ่ะมันก็ต้องแพงอยู่แล้วนี่ครับเดี๋ยว ของนี้ไม่ได้มาจากเขมรใช่ไหมเนี่ยมาจากเศษฝรั่งครับเฮ้ยฝรั่งเศสนั่นแหละครับ จ่ายมาครับ1 ล้านโอ้โห เฮ้ยการที่จะสร้างบ้านใหม่นี้มันต้องใช้เงินขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย เอานี่ อ่ะเอาไปให้หมดตัวเลยไป เฮ้ย หมดตัวเลยกูทีนี้ ฮึบ ฮึบ อ่ะ เอาดิครับ ไม่ต้องทอนอ่ะมันครบอยู่แล้วครับไม่ต้องทอน กูรู้ เฮ้ยนั่นผมไปก่อนละครับ เฮ้ยต้องมาลำบากสร้างบ้านใหม่เนี่ยเพราะไอ้ลูกเวรเลยแม่งมาระเบิดบ้านกูโอ้โห แล้วแม่งมีระเบิดซีโฟได้ยังไงวะเนี่ยโอ้ช่างเหอะแม่งต้องสร้างบ้านใหม่เพราะบ้านหลังเก่ามันซ่อมไม่ได้แล้ว เฮ้ย โอเคไหนดูอุปกรณ์ดิว่ามันจะคุ้มกับล้านหนึ่งไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โหอย่างน้อยยังเหลือเพชรให้ใช้อยู่ โอเคกล่องที่หนึ่ง โอ้โห โอ้โห ก็ว่าอยู่ทำไมมันใช้เงินไปอยู่ล้านหนึ่งเนี่ยเฮ้ยแต่ก็ช่างแม่งเหอะ โอเคเริ่มก่อสร้างแล้วกันเอาอันไหนดีวะอุปกรณ์มาก่อนแล้วกัน มี pickaxe แล้วก็เลื่อยแล้วก็พลั่ว โอเคนั้นก็อ่ะ เอาเสาบ้านมาก่อนชึบ แล้วก็บ้านเอานี้มาด้วย แล้วก็อะไรอีกวะเนี่ย หิน แล้วก็ บันไดเหรอเอาบันไดอันไหนดีวะอ่ะอันนี้แล้วกัน โอเค เฮ้ย ชึบ เอาบ้านประมาณไหนดีวะเนี่ยอ่ะประมาณนี้แล้วกัน ฮึบ ชึบชึบ ฮึบ แล้วก็หินประมาณนี้ ฮึบ ฮึบ โอเค ฮึบ ประมาณนี้น่าจะได้อยู่เอ้ยเอานั่งร้านมาด้วยแล้วกันขี้เกียจต่อบล็อก นั่งร้าน โอเค ก็ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ โอเค ชึบ แล้วก็ต้องไปขยายข้างๆบ้านอีกอ๋อตรงนี้อุ้ยดอกไม้มันเยอะจังวะ โอเค ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ โอเค น่าจะประมาณนี้ เฮ้ย ฮึบฮึบ แล้วก็ ต่อบล็อก ยาวประมาณนี้ ฮึบ โอเค น่าจะได้อยู่เอ้ยฮึบ แล้วก็ ชึบ ชึบชึบ โอเคประมาณนี้ เอ้ยไม้หมดเร็วจังวะเฮ้ย เอาไม้หมดเลยแล้วกันในกล่องเนี่ย ไม้สีขาวไปไหนหมดวะ ปุ๊บฮึบ โอเค ชึบ เริ่มจากการปูพื้นบ้านก่อนเอ้ย ฮึบ ทุบ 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 โอเค ฮึบ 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 ชึบ เอ้ยวางผิด ฮึบ ฮึบ เฮ้ยไม้มันจะใกล้หมดแล้วเฮ้ย โอเค ฮึบ ฮึบ เอ้ย ชึบ ฮึบ โอเคน่าจะประมาณนี้ เอ้ยลืมวางเสา โอเค ฮึบฮึบ ฮึบ น่าจะประมาณนี้ แล้วก็ ปูพื้นให้หมดก่อน ฮึบเอ้ยไม้อย่าหมดนะเฮ้ยขอให้มันพอ ของยิ่งแพงอยู่ช่วงนี้ โอเคฮึบ โอเค แล้วก็ต่อบล็อกอีกอันนึง ฮึบ โอเค ฮึบ โอ้ ประมาณนี้น่าจะได้แล้วแล้วก็ เอาตรงนี้เป็นบล็อกอะไรต่อดีดูดิว่าในกล่องมันเหลือบล็อกอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหบล็อกสี เอ้ยยังเหลือบล็อกไม้อยู่โอเคมา ชึบ ยังเหลือบล็อกไม้อีกไหมเนี่ย เหลือแต่ไม้แบบนี้แหละ อะไรวะเนี่ยโอ้โหตั้งล้านหนึ่งแม่งได้ของมาแค่นี้ โอ้นี่กูโดนเหลี่ยมอีกไหมเนี่ย โอเคชึบ เอ้ย ไอ้ลูกเวนนั่นมันก็ไม่น่าระเบิดบ้านเลย เฮ้ยแม่งมุกนี้ไม่น่ามีลูกเลยกู ชึบ โอเค ชึบ ตรงนี้ด้วยชึบ มันก็ทำตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่นก่อนแล้วกัน ส่วนตรงนี้ก็ กั้นไว้เป็นห้องครัว โอเคไปเอาบันไดโอเคบันไดตรงนี้ก็อันนี้ก็ทำเป็น ชึบ น่าจะได้อยู่ ชึบ เป็นชั้นสอง ฮึบฮึบ ชึบ โอ้ย ชึบ โอเค โอ้จะมืดแล้วเนี่ย โอ้โหยังไม่ถึงหลังคาบ้านเลยแม่งมืดก่อนแล้วโอเคแล้วก็เอากระจกมาใส่ กระจกมีไหมเนี่ยกระจก เอ้ยกระจกไปไหนหมดวะ อ๋ออยู่นี่เอา โอ้โหแม่งสีดำเอามาทำไมวะโอเคชึบ ฮึบ ฮึบ อันก็ เอ้ย หยิบมาถูกบล็อกป่าวะ ชึบ เอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ แล้วก็ ฮึบปิดไปเลยตรงนี้ฮึบฮึบ ฮึบ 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 โอเคน่าจะใช้ได้แล้วเอาตรงนี้เป็นกระจกเป็นหรือกระจก บล็อกดีวะ เอาบล็อกแล้วกันชึบชึบ ฮึบ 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 โอ้ยวางผิดชิบหายแล้ว แม่งเอ้ย โอเค เฮ้ย โอเค ส่วนตรงนี้ก็เอาเป็นแค่บันไดขั้นเดียวก็พอแล้ว ฮึบ ฮึบแม่งอยู่คนเดียว โอเคตัดทิ้งก่อนชึบชึบ ฮึบ โอเค ฮึบ ตรงนี้เหรอ อ่ะโอเค ฮึบ ปิดไปตรงนี้ฮึบ ส่วนตรงนี้ก็เอาเป็น กระจกแบนแล้วกันโอเค ฮึบ วางบล็อก ชึบ ฮึบ โอเค ส่วนตรงนี้ก็ชึบชึบปิดไปเลย ฮึบฮึบโอ้ยวางผิด โอเคชึบชึบชึบโอ้ย บ้านไข่วะน่ะหลังสีเขียววะน่ะ โอ้ช่างแม่งเถอะโอเควางกระจกตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ชึบโอเค เอาละได้เวลาทำชั้นสองชั้นสองมัน โอ้ยมันติด ชึบโอเค ฮึบ ฮึบ ต้องต่ออีก ชึบ โอเคแล้วก็ฮึบ ฮึบ แม่งจะสร้างเสร็จกี่โมงวะเนี่ยเฮ้ย แม่งไม่น่าสร้างหลังใหญ่เลย แม่งอยู่คนเดียวโอ้ช่างแม่งเถอะชึบ เอาให้คุ้มกับงบล้านหนึ่งหน่อยแม่งอุตส่าห์เสียไปแล้ว โอเค ชึบ ชึบชึบ ฮึบปิดไปเลยตรงนี้ ฮึบ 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 โอ้ยล่วงแม่งเอ้ยเจ็บชิบหาย โอเค เอ้ยชึบ เอ้ยลืมอุดตรงนี้ โอเค โอ้ยล่วงอีกแล้ว ฮึบ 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 ชุบเอาเฮ้ย โอเค ฮึบ เฮ้ยวางผิดชิบหาย โอ้ยมันกระจกจะบาดมือไหมเนี่ยเฮ้ย ฮึบ ฮึบฮึบ โอเค เฮ้ย ก็ตรงนี้ก็ปิดไปเลยแล้วกันชึบ ฮึบ โอ้ย ฮึบ โอ้ยล่วงแม่งเอ้ย ฮึบ ฮึบ โอเคชุบชุบชุบ รีบสร้างจะได้รีบนอนแม่ง สร้างยันหว่างเลยไหมเนี่ย โอเค ชึบ ฮึบ ฮึบ โอเค เหลือตรงนี้ ฮึบ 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 โอ้ยแม่งวางผิดอีกแล้ว โอ้ย เอามาทำไมวะพวกเนี่ยแม่งได้ใช้ไหมเนี่ย โอ้ย โอเคชั้นล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้โหแม่งไม่ได้ปรับไฟโคตรมืดเลย เอาละช่างแค่2ชั้นก็พอชึบชึบชึบโอเค โอ้ย ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ โอเค ชึบโอ้ยล่วง แม่งเอ้ย โอ้ยขี้เกียจละ ต่อนั่งร้านแม่งเลยแล้วกันนี้ โอเค ฮึบ โอ้ย ฮึบฮึบฮึบ ชึบ โอ้ย โอ้ยแม่งเอ้ยปีนยังไงให้ล่วงวะเฮ้ย โอเค ต่อเลยแล้วกันตรงนี้ ฮึบ ชึบ โอ้โหแม่งจะเช้าเลยเฮ้ยยังไม่ถึงไหนเลย ฮึบ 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 ชึบโอเค เฮ้ย ฮึบ กั้นห้องไว้ก่อนแล้วกันชึบ โอเค มานี่ ชึบ ชึบ ฮึบ สูงประมาณนี้ดีวะโอ้ยแม่งวางผิด อันนี้ก็ เอาเป็น กระจกบล็อกแล้วกันชึบ โอเค ฮึบ ฮึบ ชึบ ชึบชึบ ฮึบ ชึบ ฮึบ โอเค ชึบ ฮึบ ตรงนี้ก็ปิดไปเลยแล้วกันชึบ โอ้ไม้หมดไว้หมดไวชิบหายเลย โอเคชึบ ฮึบ ชึบ ฮึบ ฮึบฮึบ โอ้ยตรงนี้ก็ติดกระจกเลยแล้วกันชึบโอ้ยแม่งเอ้ยวางผิดอีกแล้ว โอเค ชึบชึบ ชึบ โอเค แล้วก็ ตรงนี้ชึบ ชึบ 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 ตรงนี้ก็ชึบ ฮึบ ฮึบ โอเคตรงนี้ก็กระจกแบนเลยแล้วกัน ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบ แม่งเอ้ยวางผิดอีกแล้ว ชึบ ฮึบ ฮึบ โอเค เฮ้ย อ๋อเหลือตรงนี้อ่ะตรงนี้ก็ติดกระจกแล้วกัน โอเคก็ปิดตรงนี้เลยแล้วกันชึบ โอเคได้เวลา ทำหลังคา ฮึบ ฮึบ ชึบชึบ ฮึบ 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 ฮึบโอเคได้เวลาไปตกแต่งข้างนอก เฮ้ย ประตูยังไม่ได้วางเลยดีกว่าเอาวางก่อนแล้วกันก่อนที่จะมีโจรเข้าบ้าน ชึบ ตรงนี้ มันดูแปลกๆว่ะ โอเคหรือทำไมกันตรงนี้มันดูแปลกๆชึบ ชึบ ชึบ เอาละงั้นก็ใช้หลังคาเป็นหินเลยแล้วกัน เฮ้ยแม่งจะมืดอีกแล้วเหรออะไรวะเนี่ยเฮ้ยงั้นก็ เอาเป็นอย่างนี้ แล้วก็ อย่างนี้ ชึบ ชึบ โอเค เหลือด้านบนสินะ เฮ้ยไม่นั่งร้านอยู่ไหนวะเฮ้ย ผมว่าปีนไปแล้วจะไม่ตกมาตายนะเฮ้ย เฮ้ยวางผิดชิบหายแล้วโอเคตรงนี้แล้วกัน โอเคชึบ เอ้ย ฮึบชึบ ชึบ ชึบ เอ้ยวางผิดชิบหายแล้วโอเค ชึบ ชึบชึบ ชึบ แล้วก็ตรงนี้ด้วยชึบชึบโอ้ยล่วง เฮ้ยไม่จะเสร็จไหมเนี่ยเอาวะเร่ง speed หน่อยแล้วกัน ฮึบฮึบฮึบ อีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้วหลังคาเนี่ย วู้ในที่สุดก็เสร็จแล้วทีโอ้ยเหี้ยโอ้โห โอ้ยแม่งเจ็บชิบหายโอเคเหลือประตูกับไอ้นั่นสินะ เฮ้ยกว่าจะคว้าไอ้กว่าจะสร้างเสร็จ โอเคเอาตะเกียงแล้วก็ท็อต ประตูอยู่ไหนวะไอ้นี่เหรอเอ้ยไม่ใช่ อ่ะ มีประตูขอบส้มกับประตูขอบเงินอ่ะ เอาขอบส้มมาแล้วกันดูที่จะเข้าไหมเนี่ยโอเค ก่อนอื่นเลยก็ต้องปัก โอเคค่อยดูสว่างหน่อย ชึบ ดูเหมือนว่าหน้าบ้านขาดอะไรไปนิดนึง เติมดิ โอเค เฮ้ยในที่สุดก็เสร็จสักที เหลือแค่ตก